ซอกแซกอาเซียน ทุกซอกทุกมุมของอาเซียน มีเรื่องราวที่ค้นหาได้ไม่รู้จบ โดยกิติมาภรณ์ จิตราทร เมื่อเดวิด เบ็คแฮมถูกอุปโลกน์เป็นพระศิวะ รูปเคารพพระศิวะที่ชาวฮินดู ลัทธิไศวนิกาย นิยมวาด ปั้น หรือแกะสลัก นอกจากรูปศิวลึงค์บนฐานโยนีแล้ว ยังมีอีกรูปหนึ่งคือ พระอุมามเหศวร หรือพระศรีอุมาเทวี ประทับนั่งบนพระเพลาหรือบนตักของพระศิวะ โดยพระศิวะประทับนั่งบนหลังโคนนทิ อยู่ในท่าตระกองกอดพระชายา เรามักพบภาพนี้ในปราสาทขอมหลายแห่ง เช่น ที่ปราสาทบันทายศรี หรือในประเทศไทยพบที่ปราสาทเมืองต่ำ แต่ในช่วงต้นปีพ.ศ. 2545 มีภาพวาดอันชวนตะลึง เผยแพร่ไปทั่วโลก นั่นคือโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ กีฬาเครือจักรภพอังกฤษ ซึ่งจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2545 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เป็นรูปวิกตอเรีย อดัม อดีตนักร้องวง Spice Girl ถือไมโครโฟน นั่งอยู่บนตักสามี นักฟุตบอลชื่อกระฉ่อนโลก คือเดวิด เบ็คแฮม ดาวยิงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และหัวหน้าทีมชาติอังกฤษสมัยนั้น ซึ่งในภาพนี้ เดวิด เบ็คแฮมมีสี่มือ มือหนึ่งถือลูกฟุตบอล มือหนึ่งตระกองกอดหวานใจ มือหนึ่งกอดลูกชายบรูคลิน และอีกมือหนึ่งถือแว่นกันแดด นั่งอยู่บนโซฟา มีสิงโตหมอบอยู่บนพรมด้านหน้า และมีแฟนบอล หรือเหล่าสาวกทีมปีศาจแดงแมนยู ยืนเข้าแถวถือเครื่องประดับบารมี ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสตั๊ด ชุดนักเตะแมนยูเป็นต้น โดยมีองค์ประกอบภาพทำให้เชื่อได้ว่าเป็นการเลียนแบบภาพพระอุมามเหศวร จึงเป็นที่หวั่นเกรงว่าโปสเตอร์นี้อาจถูกประท้วงโดยชาวฮินดู แต่ทุกคนก็สบายใจเมื่อทราบว่าผู้ออกแบบและวาดภาพนี้คืออมฤตและรพินทราสิงห์ สองศิลปินฝาแฝดหญิงชาวฮินดูแห่งประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง 3 ทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโลหิตกุล สร้างสรรค์ดนตรีโดย นิพนธ์เรียบเรียง และบุญชัย ชุนหรักโชติ